คุณผู้ชายทั้งหลายครับ เคยสังเกตตัวเองไหมครับว่าเรานอนไม่หลับกระสับกระส่าย ลุกมานั่งถามตัวเองว่าเราจะตื่นมาเพื่ออะไร พักผ่อนก็ยังไม่พอ ครั้นจะนอนต่อก็ไปไม่ได้ ตื่นเช้ามาหาไฟในการทำงานไม่เจอ หาเป้าหมายในชีวิตไม่มี จะหาความสุขดีๆก็ไม่รู้มันหายไปไหน หันไปเห็นคนรอบข้างในบ้าน ลูกน้องในที่ทำงาน ก็ดูจะขวางหูขวางตาไปซะหมด เรื่องทางเพศไม่ต้องถาม เรื่องเกี่ยวกับกามไม่ต้องสืบ หวังให้ขันก็ไม่ร้อง คิดจะฟีดกับน้อง ก็ไม่ได้ดั่งใจ สั่งไม่ได้เรียกก็ไม่มา ได้แค่คิดแต่มันก็แข็งไม่พอ ทราบไหมครับว่าสาเหตุสำคัญของปัญหานี้ก็คือ ภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์ศิวัฒน์ ภูริยพันธ์ ศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Chiang Mai ฮอร์โมนเพศชายหรือเทสโทสเตอโรนมีความสำคัญอย่างไร เทสโทสเตอโรนเป็นฮอร์โมนหลักในเพศชายครับ ช่วยในการขับเคลื่อนอวัยวะต่างๆ เพื่อการตอบสนองและก็สร้างสมดุลให้กับภาวะทั้งทางร่างกาย ทางการรับรู้และที่สำคัญทางเพศครับ ให้มันอยู่ในระดับที่ปกติ อวัยวะสำคัญที่สุดในการมีเพศสัมพันธ์ไม่ใช่องคชาตครับมันคือสมอง ไม่ว่าคุณจะใช้สมองทั้งในเชิงของอารมณ์ทางเพศ หรือสมองในเชิงของเหตุผลเพื่อการมีเพศสัมพันธ์ ทราบไว้เลยครับว่าไม่ว่าอวัยวะนั้นจะเป็นสมองหรือองคชาตก็ตาม สมองเป็นผู้บงการ องคชาตคือฝ่ายปฏิบัติการ ล้วนแต่ต้องอาศัยเทสโทสเตอโรนเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น การลดลงของระดับฮอร์โมนเพศชายหรือเทสโทสเตอโรนเนี่ยเกิดได้จากหลากหลายสาเหตุทั้งจากอายุที่มากขึ้นโรคประจำตัวต่างๆ ที่พบกันบ่อยปัจจุบันนี้ก็คือโรคอ้วน โรคเบาหวาน ลำพังเพียงแค่สองโรคนี้นะครับ ก็พบว่าผู้ป่วยสองโรคนี้เนี่ยครึ่งหนึ่งจะมีภาวะบกพร่องของฮอร์โมนเพศชายร่วมด้วย ยังไม่รวมถึงโรคไต หัวใจขาดเลือด ก็ล้วนแต่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายด้วยกันทั้งสิ้น อาการต่างๆข้างต้นที่ได้กล่าวมาจนเป็นปัญหาให้กับครอบครัวเนี่ยก็คือจะส่งผลให้มีการลดทอนของคุณภาพชีวิต ทั้งในเชิงของทางร่างกาย ในเชิงของการรับรู้รวมถึงกิจกรรมทางเพศ ในระยะยาวจะส่งผลกระทบในแง่ของความเคารพตัวเอง ในแง่ของความสัมพันธ์ในครอบครัว ก่อนที่จะได้รับการวินิจฉัยว่าท่านอยู่ในภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย นอกเหนือจากอาการที่ท่านมี จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องได้รับการตรวจเลือด และพบว่าระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในเลือดต่ำกว่าปกติ จึงจะได้รับการวินิจฉัยว่าท่านอยู่ในภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายครับ แนวทางการรักษาเบื้องต้นสำหรับภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายก็คือการแก้ไขที่สาเหตุของภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่นำไปสู่โรคอ้วน และโรคอ้วนก็จะพาเราไปเผชิญโรคอีกมากมาย ทั้งเบาหวาน ตับ ไต หัวใจ ปอด เริ่มต้นอย่างไร แน่นอนครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องมาใส่ใจเรื่องการควบคุมน้ำหนักตัว ใส่ใจในการคุมอาหาร ลดอาหารมัน ลดแป้งและน้ำตาล มุ่งมั่นที่จะออกกำลังกาย อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ยากเกินความตั้งใจ เพราะสุขภาพดีมันไม่มีขาย อยากได้คุณต้องทำเอง คนบางคนไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง แต่เราก็ต้องอ้าแขนยอมรับ หากอีกทางเลือกหนึ่งมันคือหายนะ แล้วในทางการแพทย์เราจะช่วยคุณได้อย่างไร การใช้ฮอร์โมนทดแทนถือเป็นทางเลือกที่เหมาะสมครับในการรักษาร่วมกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม สำหรับรูปแบบของการใช้ฮอร์โมนทดแทนในประเทศไทยได้แก่ยารับประทาน ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ได้รับความนิยมครับ อันเนื่องมาจากว่าไม่สามารถที่จะคงระดับฮอร์โมนเพศชายได้อย่างนิ่งพอ อันเนื่องมาจากปัจจัยเรื่องของการดูดซึมยาผ่านทางเดินอาหาร และอาจจะมีผลเรื่องของการทำงานของตับ รูปแบบที่สองก็คือยาฉีดมีอยู่สองประเภทแบบฉีดทุก สองถึงสาม สัปดาห์ ซึ่งระดับฮอร์โมนก็จะไม่ค่อยนิ่ง และอีกประเภทหนึ่งก็คือยาฉีดทุกสามเดือน ซึ่งระดับฮอร์โมนจะค่อนข้างนิ่งกว่า แต่ก็แลกมาด้วยราคาที่สูงกว่า และอาจจะปรับยาในช่วงแรกได้ค่อนข้างยาก และสุดท้ายคือยาทาผิวหนังใช้ได้สะดวกครับ สามารถทาได้ด้วยตัวเองที่บ้าน เพียงวันละครั้งตอนเช้า โดยเลือกทาบริเวณไหล่หรือหน้าท้อง ระดับฮอร์โมนในเลือดค่อนข้างจะนิ่ง ปรับขนาดยาได้ง่าย ผลข้างเคียงค่อนข้างต่ำ หลังได้รับการรักษา คนไข้จำเป็นที่จะต้องได้รับการตรวจประเมินระดับฮอร์โมนเพศชาย ระดับความเข้มข้นของเลือดทั้งก่อนและระหว่างการรักษา รวมถึงผลเลือดมะเร็งต่อมลูกหมากอย่าปล่อยให้ปัญหาลุกลามจนบานปลายครับ อ่านตัวเองให้ออก บอกตัวเองให้ได้ ถ้าตัวเองยังไม่รู้สึกคนรอบข้างต้องช่วยกันครับ ทุกปัญหามีทางแก้ รู้ปัญหาที่ยากในขณะที่มันยังง่าย แก้ปัญหาที่ใหญ่ในขณะที่มันยังเล็กครับ เคล็ดลับ พานที่เหลือธนูเพียงดอกเดียว ย่อมไม่อาจยิงได้พร่ำเพรื่อ ฮอร์โมนเพศชายก็เช่นกัน อย่าปล่อยให้วันที่เลวร้าย หลอกให้คุณคิดว่าคุณมีชีวิตที่เลวร้าย อย่าได้กังวลที่จะมาปรึกษาพวกเราศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะ เพื่อจะร่วมกันแก้ปัญหาเหล่านี้ไปด้วยกัน